สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมใน พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Volvo แปดห้าศูนย์ ตัว S-Stage นะครับผม รุ่นรถถังครับผม ซึ่งเดี๋ยวขอวนดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูรอบๆ รายละเอียดก็จะมีจะมีจำพวกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะสักครู่ รายละเอียดก็จะมีพวกไฟหน้า หน้ากระจังกันชนคิ้วรอบๆตัวรถนี่ทำออกมาได้สม ทำออกมาเหมือนจริงมากๆเลย ท่อไอเสียไฟท้ายแล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายแล้วก็แหลกเนี่ยทำออกมาดีมาก โดยรายละเอียดจะไม่มีภายในให้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นตัวแบบกระจกรอบด้านเนี่ยจะเป็นแบบฟิล์มติดทึบ ปิดทึบดำเลย ตัวรถเป็นสีแบบออกเหลืองๆหน่อย ผิดถูกขออภัยด้วย นี่แหละคือรุ่นรถถังสวีเดนอย่างแท้จริง ใต้ท้องรถอะไรต่อมีอะไรก็น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ไป ไปกัน ไปครับกับ Volvo แปดห้าศูนย์ Estate นะครับผม โดยส่วนตัวถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากอยู่พอตัว แต่ถ้าถามว่าน่าเล่นไหม คำตอบก็คือมันก็ใช่นั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะหายากสักนิดนึงนะครับ ใน แปดห้าศูนย์ ที่เป็นตัวแวน จริงๆตัวรถเก๋งเนี่ยมันก็หาง่ายพอๆกับตัวแวนนั่นแหละครับ หรืออาจจะน่าเล่นทั้งสองตัวเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมถอยหลังเดี๋ยวไปที่จุดพักรถแป๊บนึงปึ๊บเหินเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Volvo แปดห้าศูนย์ Estate นะครับผม หรือรุ่นรถถังแห่งสวีเดน คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ และจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปปิดท้ายจากช่อง Grand Story Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิป Volvo ของลุงเขา ในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกัน สำหรับคลิปปิดท้ายในวันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆ มีความเห็นว่าไงครับกับรถคันนี้ ช่วยชี้แนะหน่อยครับ อุตส่าห์ขึ้นเครดิตขนาดนี้แล้ว
กับ Volvo แปดห้าศูนย์ ตัว Estate นะครับ
ครับ
สำหรับลุงมองว่าเป็นรถที่ซื้อใช้ก็คุ้ม
อืม
ซื้อเก็บก็คุ้มครับ
ครับ
เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีมูลค่ามีราคาอยู่แล้ว
ว้าว
ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ครับ
แรงสนุกได้สมวัยครับกับอายุของเขา